จริงหรือว่า
มันเก่ง
แล้วกู
เอาผมลูกออกเลย
มันสร้างความเคยชินได้หรอพี่หนู
เอาผมลูกออกเลยผมมันนะ
โอ้แล้วกู
เอาผมมันออกเลยดิ
อ๋อในบริษัทในโรค
ไม่เอาบัง
ปอมาน้องอันนี้ปอไอ้ปอรอง
พี่หนูอะไรเกมเรกเก้ไหมจง เกมอะไร
เก่งจังเลยนะชาวันนี้เร็ว
โอ้ได้เลย นะจ๊ะ
นาชาจ๋า
กัญชา กัญชาขา
นาชา
ส่วนน้องไอ้บอกว่าไงส่วนมาบอกว่า
เลยนั่งลุงกัญชา
รู้ว่า
โอ้เก่งจังเลย เก่งเลย โยโยโยกันโย
นาชาวันนี้เร็ว
ได้อยู่ผู้หญิงคนนี้
บ้า
อารมณ์สร้างความเคยชิน อย่ามาพี่หนู
มัน
เก่งจังเลย
ก็
เก่งจังเลยลูกสาวแม่
ไอ้
โอ้รู้
นี่ก็ อายุแต่เล็กนี่มีกันเดี๋ยวพี่ก็
ขวบ7
ได้อยู่ เนี่ยด้วย
เก่งจังเลย
แม่ไม่รักแม่นะ ว่าไอ้เปิดตึงปลดกระต่ายแต่ก็มันเอาไปใช้ไปแต่ก็มันเอาไปใช้ไปเนี่ยแม่มันเนี่ยแม่เดียวนะ
มันตึกเลย
จ้าพี่เนาะ ถึงบอกมันเติบเติบไปเอาไอ้มันเล่นะ
เก่งจังเลย
อันใกล้เจอ